ดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆเข้าป่านะครับผมชมสวนเล็กๆของผมนะ นี่คือป่าผมนะครับวันนี้เข้ามา ทางป่ารอบๆนะครับ นี่ครับหญ้าขึ้นดกเลยครับเพื่อนๆไม่ได้เข้ามาอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพราะว่ามัน ฝนก็ไม่ได้ตกนะครับสองวันเนี้ย เพราะว่าก่อนหน้านั้นฝนตกด้วยนะครับ หญ้ามันก็เลยขึ้นเร็วนะครับ เลย ลุงลุงเขาพามาชมทุเรียนเขาครับผม นี่ลุงเขาพามาชม การแตกของใบนะครับ พาเพื่อนมาชมต้นนี้นะครับ ดูแต่ละกิ่งครับ แตกดีเลยนะครับเพราะว่า พื้นดินมันไม่ร้อนนะครับผมมันชุ่มชื้นนะครับ เราดูจากหญ้าขึ้นเราก็รู้แล้วว่าดิน มันยังเปียกชุ่มอยู่นะครับ ประมาณนี้ยังไม่ต้องรดนะครับ ถ้าดินประมาณนี้ยังเรายังไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับผม รอดูถ้าว่าฝนยังไม่ตกวันสองวัน เราก็มาลดได้นะครับ แต่ดินประมาณนี้เราก็ ยังไม่ต้องรดก็ได้นะครับ นะครับ ยาต้นกี่ปีเนี่ย ตัวเนี้ย
ปีครึ่ง
อ๋อตอนนี้ก็ยังอยู่ที่
เกือบสองปีเลยเกือบสองปีเลย
ปี ปีครึ่งเกือบสองปีนะครับ แต่ละกิ่งก็ใบดกดีนะครับผม ใบดกก็จะทำให้ต้นแข็งแรงนะครับเพราะ อาหาร ก็จะใบมันก็ คือสิ่งสำคัญที่จะดึงดูดอาหาร และสังเคราะห์แสงนะครับผม จะทำให้ต้นของเราแข็งแรงและโตเร็วนะครับ ต้นนี้ก็ช่วงบน ตัดเยอะเขาก็ตัดเลยนะครับเพราะว่า มันมันเน่านะครับข้างบน มันดีช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างแข็งแรง แต่แต่ยอดใหม่ก็ แตกออกมาแล้วครับผม แตกออกมาตรงนี้นะครับผม มันก็จะมาแทนยอดนี้นะครับที่เสียไป นะครับ ส่วนต้นนี้ก็คือ ต้นลูกเม็ดนะครับ ที่ปลูกข้างๆนี้นะครับผม ให้มันโตพร้อมกันเราก็จะได้ประสานรากกันนะครับ ประสานต้นกัน เพื่อเสริมรากนะครับผม เพราะแล้วต้นนี้มันก็จะเจริญเติบโตได้ เร็วกว่านิดนึงนะครับผม ครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกต้นลูกเม็ด อันนี้คือต้นที่โตมาโตเองนะครับผมโตมาจากเมล็ดเองนะครับ ส่วนที่เราปลูกนี่คือต้นผสมเลยนะครับต้น วัวลูกเม็ดแล้วก็เอายอดต้นพันธุ์ดีมาเสียบ เสียบด้านบนนะครับผม ส่วนต้นนี้ก็คือโตมาจากเม็ด เฉยๆแล้วนะครับ ถ้าว่ามันโตมาจากธรรมชาติต้นไหนที่แข็งแรงกว่า ที่ทนกว่าก็จะเป็นต้นลูกเม็ดนะครับผมต้นลูกเม็ดมันจะ แข็งแรงเติบโตแบบธรรมชาติได้ดีกว่านะครับผม ส่วนต้นพันธุ์ที่เรามาผสมมาเป็นหมอนทองครับ มันต้องดูแลอย่างละเอียดหน่อยนะครับผม ต้องดูแลเหมือนลูกเล็กๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ดูยุงกัดครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ